รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้อมนำศาสตร์องค์พ่อหลวงของปวงประชา จนมา สู่ฝ่ายมีชีวิต ผสานลุ่มพอเพียงสร้างป่าต้นน้ำแหล่งอาหาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมว่านภูริศพุ่มพวงนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการคืนคุณให้แผ่นดิน รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวคุณงามความดีของผู้ที่ทำความดีให้กับพื้นแผ่นดินไทยของเราทำความดีที่ไหนก็ตามนะครับทางรายการจะไปติดตามถ่ายทำแล้วก็เอามานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันเป็นประจำแบบนี้นะครับแล้วก็เนื้อหาสาระของรายการคืนคุณให้แผ่นดินนะครับทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคนโดยไม่มีเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ข้างลำห้วย ได้ยินเสียงไหมครับเสียงลำธารเลยครับอยู่ข้างๆผมนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าละอูจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับป่าละอูครับอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้เขียวชอุ่มแล้วก็สัตว์ป่านานาชนิดครับป่าละอูอยู่ทางตอนใต้ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมีพื้นที่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่สภาพทั่วไปนะครับเป็นป่าดิบชื้นจึงมีความชื้นสูงมากครับมีฝนตกชุกตลอดทั้งปีทำให้อากาศเนี่ยเย็นสบายตลอดทั้งปีด้วยครับไม่ร้อนอบอ้าวด้วยสภาพธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์นะครับทำให้ป่าละอูเป็นแหล่งสัตว์ป่าที่หายากจำนวนมากเลยครับเช่นช้างป่าและที่สำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลยนะครับเมื่อมาถึงป่าละอูแห่งนี้ต้องแวะชิมทุเรียนป่าละอูให้ได้นะครับ
น้อมนำศาสตร์องค์พ่อหลวงของปวงประชา จนมา สู่ฝ่ายมีชีวิต ผสานลุ่มพอเพียงสร้างป่าต้นน้ำแหล่งอาหาร
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินลงพื้นที่บ้านป่าละอูตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อร่วมงานกิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำฝายกึ่งถาวรตามแนวชายแดนภาคตะวันตกเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล น้องๆชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านป่าละอูที่นั่งอยู่ข้างๆผมและด้านหลังของผมที่อยู่ในขณะนี้มาร่วมกิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำด้วยครับ คุณผู้ชมครับ ด้านหลังของผมนะครับ เป็นน้องๆกำลังพลจิตอาสาพระราชทานกองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกำลังสร้างฝายชะลอน้ำแบบฝายกึ่งถาวร กองทัพภาคที่หนึ่งโดยท่านพลโทเจริญชัยหินเทาท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งกองพลทหารราบที่เก้าและกองกำลังสุรศรีในพื้นที่รับผิดชอบหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่และศูนย์ประสานงานโครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าละอูหนองพลับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดำเนินการจัดกิจกรรมพร้อมอบรมให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่และการเรียนรู้การสร้างฝายชะลอน้ำแบบฝายกึ่งถาวรเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้รับเกียรติวิทยากรกิตติมศักดิ์ท่านพลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ที่ปรึกษากองกำลังสุรศรี มาถ่ายทอดให้ความรู้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนภาคตะวันตกในการสร้างฝายชะลอน้ำ
ถวายพระพรองค์ราชินี
เรียน พลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ ที่ปรึกษาพิเศษ กำลังสุรศรี กับผม พันเอกธียุทธแสงรอดรองผู้อำนวยธุรกิจจงอางศึก ขออนุญาตเรียนถึงความเป็นมา และวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม สร้างฝายเฉลิมพระเกียรติในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สืบเนื่องจาก ปัญหาอุทกภัย หรือภาวะน้ำท่วมในฤดูฝน และปัญหาภัยแล้ง ปัญหาภาวะการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ทำความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก และมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงมากขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องเร่งฟื้นฟู พื้นที่ป่าต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ มีความหลากหลายทางชีวภาพ วิธีการหนึ่งที่สำคัญ และได้ผลดีก็คือ การสร้างฝายชะลอน้ำ ซึ่งเป็นแนวพระราชดำริทฤษฎีการพัฒนาและฟื้นฟูป่าไม้ โดยการใช้ทรัพยากรที่เอื้ออำนวย และมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในโอกาสนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ ได้ร่วมกับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก และศูนย์ประสานงานโครงการตามพระราชประสงค์ หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ ป่าละอู หนองพลับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดำเนินจัดกิจกรรม อบรมให้ความรู้ และร่วมกันสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาส มหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้เรียนเชิญ วิทยากร ที่มีความรู้ คือท่านพลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ ที่ปรึกษาพิเศษกองกำลังสุรสีห์ มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ ประชาชน หน้าส่วนราชการ และจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ดังนี้ เพื่อฟื้นฟูสภาพป่าไม้ที่เสื่อมโทรม บริเวณต้นน้ำลำธาร ให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำของราษฎรในท้องถิ่น เพื่ออนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้เดิมไว้ และเสริมให้พื้นที่ ป่าธรรมชาติเพื่อช่วยควบคุม ความผันแปรของอากาศ เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝัง ให้ราษฎรเกิดความรัก และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญพลโทเยี่ยมชัยบุตรดาวงศ์ ที่ปรึกษาพิเศษของลังดูศรี ได้กรุณาบรรยายให้ความรู้ ในเรื่องของการสร้างฝายชะลอน้ำให้กับผู้เข้าอบรมและเรียนเชิญครับ
ทรงเกษมสำราญงาม
ครับสำหรับในวันนี้ ในกิจกรรมครั้งนี้ โดย ทางกองทัพภาคที่หนึ่ง กองกำลังสุสีโดยหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก และพี่น้องของตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะครับและส่วนราชการต่างๆในพื้นที่เนี่ยฮะ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะสร้างฝาย กึ่งถาวร ลักษณะ ฝายหินก่อดินซีเมนต์ เพื่อเป็นตัวอย่างหนึ่งในพื้นที่ นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อเป็นการ สร้างการเรียนรู้ถ่ายทอดองค์ความรู้จากครูบาอาจารย์ผม นะครับ ที่ น่าจะเป็นตัวอย่างแนวทางอันหนึ่งให้ในมิเกิดในพื้นที่ว่าสร้างฝายแบบง่ายๆ นะครับโดยใช้งบประมาณไม่มากนัก นะครับ ด้วยการทำฝายหินก่อดินซีเมนต์อย่างที่ผมเรียนแล้วคือ เลือกพื้นที่แคบๆนะครับ ขุดแกนร่องจากตลิ่งฝั่งหนึ่งมาถึงตลิ่งฝั่งหนึ่ง แล้วเทปูนรองพื้นแล้วจึงเริ่มก่อด้วยก้อนหินที่มีอยู่ในพื้นที่นั้นนั่นแหละ ดินซีเมนต์นะครับ
พระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่อง
และมอบใบประกาศนียบัตร การอบรมการเรียนรู้การสร้างฝายชะลอน้ำ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี
ณ บ้านป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
น้อมนำศาสตร์องค์พ่อหลวงของปวงประชา จนมา สู่ฝ่ายมีชีวิต ผสานลุ่มพอเพียงสร้างป่าต้นน้ำแหล่งอาหาร เป็นเวลานานเกือบหนึ่งปี เมื่อน้ำแห้ง
คุณผู้ชมครับ กิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริในการก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธารเพื่อสร้างความชุ่มชื้น ดักตะกอนดิน เก็บกักน้ำซึ่งสามารถเก็บกักน้ำได้ปริมาณมากพอที่จะกระจายน้ำออกไปรอบๆพื้นที่บริเวณฝาย เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ต้นน้ำดังนั้นในการก่อสร้างฝายต้นน้ำลำธารแต่ละชนิด วัตถุประสงค์และความเหมาะสมของพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปด้วยครับ วันนี้กิจกรรมในการสร้างฝายชะลอน้ำแบบกึ่งถาวรในพื้นที่ตามแนวชายแดนภาคตะวันตกบ้านป่าละอูตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝายต้นน้ำลำธารแบบเรียงตัวด้วยหินตามธรรมชาติค่อนข้างถาวรแบบกึ่งถาวรก่อสร้างด้วยหินเรียงเป็นผนังกั้นน้ำสร้างบริเวณตอนกลางและตอนล่างของลำห้วยหรือร่องน้ำเหมือนที่น้องๆกำลังพลจิตอาสาพระราชทานหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกกำลังก่อสร้างฝายชะลอน้ำณขณะนี้ครับ จะสามารถดักตะกอนและเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งได้ การจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านชาตรี จันทร์วีระชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พลโทเยี่ยมชัย บุตรดาวงศ์ที่ปรึกษากองกำลังสุรศรี พันเอกธิยุทธเส้งรอด รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ เก้า รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ตำรวจพลล่มค่ายนเรศวร จิตอาสาพระราชทาน ส่วนราชการในท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนบ้านป่าละอู พร้อมกับน้องๆชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรป่าละอู ณ บ้านป่าละอู ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาร่วมกิจกรรมการสร้างฝายชะลอน้ำกันด้วยนะครับ เรามาชมภาพบรรยากาศมือต่อมือในการสร้างฝายชะลอน้ำชายแดนภาคตะวันตกกันครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สะดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้าไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย อุ่นไอ จากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี
ครับวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับร่วมกับกองทัพภาคที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก อำเภอหัวหิน ตำรวจตระเวนชายแดน กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นะครับบ้านป่าละอูโรงเรียนตชดนะครับวันนี้ร่วมกับชาวบ้านที่บ้านป่าละอูนะครับ ก็ได้ร่วมกันมาสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อ ให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็ของประเทศไทยนะครับ หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงเป็นส่วนใหญ่นะครับ อย่างเช่น เด็กๆที่อยู่กับ อยู่ข้างๆนะครับก็จะเป็นกะเหรี่ยงนะครับ ก็มีวัฒนธรรมที่ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมแบบกะเหรี่ยงอยู่ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ของ บ้านป่าละอูนะครับใกล้ๆนี้ก็จะมีน้ำตกป่าละอูนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชาวไทยนะครับ รวมทั้งชาวต่างประเทศ ได้มาเที่ยวชม หมู่บ้านป่าละอูนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านที่มีความสวยงามน่ารักแล้วก็เจอวัฒนธรรมแบบกะเหรี่ยงนะครับอย่างเช่นที่แบบแต่งชุดน่ารักน่ารักนะครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญา
พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำรัสว่าการปลูกป่าไม้ทดแทนป่าไม้ที่ถูกทำลายนั้นจะต้องสร้างฝายเล็กเพื่อหนุนน้ำส่งไปตามเหมืองไปใช้ในพื้นที่เพาะปลูกทั้งสองด้าน ซึ่งจะให้น้ำค่อยๆแผ่ขยายออกไป ทำความชุ่มชื้นในบริเวณนั้นด้วย สำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาไม่ว่าจะเป็นส่วนของข้าราชการผู้นำท้องถิ่นเอกชนและพี่น้องประชาชนที่ต้องการอบรมการเรียนรู้การสร้างฝายชะลอน้ำสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายกิจการพลเรือนกองพลทหารราบที่เก้าค่ายสุรศรีตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างหน้าจอณขณะนี้เลยนะครับติดต่อได้ในเวลาราชการค่าอบรมใดๆทั้งสิ้นไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ วันนี้เวลาของรายการคืนคุณให้แผ่นดินหมดลงแล้วกลับมาติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกกดหมายเลขหนึ่งวันนี้ผมว่านภูริพุ่มพวงและทีมงานรายการคืนคุณให้แผ่นดินขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ไทยฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี